สวัสดีค่ะ ครูกาญจนายะใจมั่น ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านป่าเหมือดค่ะสำหรับแรงบันดาลใจในการจัดทำชุดการเรียนรู้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน กับกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาบนเปลือกโลก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ด้วยโรงเรียนบ้านป่าเหมือด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มีนักเรียนร้อยละ 90 ที่เป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ มีจุดมุ่งหมายในการเข้ามาเรียนเพื่อการมีงานทำ จึงมีความสนใจในวิชาวิทยาศาสตร์ที่น้อยมาก เพราะถือว่าเป็นวิชาที่ยุ่งยาก และไม่มีความจำเป็นสำหรับการนำไปใช้ ประกอบกับโรงเรียนบ้านป่าเหมือด ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สาย ซึ่งเป็นแหล่งพื้นที่ที่มีทรัพยากรทางธรณี และทรัพยากรทางธรรมชาติที่เป็นที่รู้จักและมีเอกลักษณ์เฉพาะ นั่นคือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ดังนั้นครูจึงมีแนวคิดในการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ที่ต้องการให้เด็กมีความรู้ควบคู่กับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีความสุขในการเรียนรู้ มีเจตคติที่ดี รวมถึงมีห้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่มีชีวิตชีวา และนักเรียนมีความสุขในการเรียนค่ะ สำหรับกระบวนการจัดทำนวัตกรรมนะคะ เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่อิงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐาน ชุดการเรียนรู้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน กับกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาบนเปลือกโลกนี้ มีความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ว 3.2 ม 2/4 ถึงม 2/10 ว่าด้วยเรื่องกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาบนเปลือกโลก จากนั้นได้ทำการลงสำรวจพื้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เพื่อออกแบบการเรียนรู้และจัดทำนวัตกรรม ประกอบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน และแหล่งเรียนรู้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรธรณี กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มูลนิธิ Queen Forest Park Trust ที่สนับสนุนด้านองค์ความรู้ต่างๆ อุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เอื้ออำนวยความสะดวกสนับสนุนในการลงแหล่งเรียนรู้ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนบ้านป่าเหมือด และครูแกนนำวิทยาศาสตร์ ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ที่ร่วมกันในการพัฒนาชุดการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนในการพัฒนานวัตกรรมมีดังนี้ค่ะ 1. สร้างนวัตกรรมและนำไปทดลองใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 3 คน ประกอบไปด้วยนักเรียนเก่ง 1 คน อ่อน 1 คน และปานกลาง 1 คน เพื่อหาข้อบกพร่องและเติมเต็มในส่วนที่ขาดหาย 2. ปรับปรุงและนำไปทดลองใช้กับนักเรียนในโรงเรียนพื้นที่ใกล้เคียง ได้แก่โรงเรียนบ้านป่ายาง และโรงเรียนบ้านเวียงพาน ซึ่งมีนักเรียนเข้าร่วมในการพัฒนาครั้งนี้จำนวน 40 คนค่ะ และนำหลักสูตรนี้ไปใช้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าเหมือด ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งเป็นประชากรในการศึกษาครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 73 คนค่ะ
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันนั้นสำคัญที่สุดคุณครูจะต้องออกแบบให้นักเรียน ได้มีการเรียนรู้แบบที่ได้ลงมือปฏิบัติ ได้คิด ได้วิเคราะห์ ได้ประสบการณ์ตรง ซึ่งจะนำมาซึ่งคุณภาพของการเรียนรู้อย่างแท้จริง ทางโรงเรียนบ้านป่าเหมือด สวป.เชียงรายเขต 3 จึงมุ่งเน้นให้ทุกห้องเรียนที่มีการจัดเรียนการสอนเป็นไปแบบ Active Learning เมื่อกิจกรรมเรียนการสอนมีคุณภาพ ผู้เรียนก็ย่อมจะมีประสิทธิภาพเช่นกัน ชุดการเรียนรู้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็เช่นกัน เป็นชุดการเรียนรู้ที่มุ่งให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงในห้องเรียนธรรมชาติที่เป็นแหล่งเรียนรู้ ซึ่งแน่นอนว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกิดประสบการณ์และมีเจตคติที่ดีต่อแหล่งเรียนรู้ที่คุณครูได้ออกแบบให้เหมาะสมกับธรรมชาติของวิชา
ก็ทางทีมงานของทางนักวิชาการจากกรมทรัพยากรธรณีก็ทำงานร่วมกับทาง โรงเรียนในการที่จะจัดทำ เนื้อหาหลักสูตรนะครับมา สำหรับให้ทางโรงเรียนเหล่านี้เนี่ยนะครับมา ขยายผลนะครับแล้วก็เอามาใช้ในการเรียนการสอน ก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเกิดความ รักและหวงแหนเกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรซึ่งอันนี้เป็นมิติใหม่นะครับของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการที่จะให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์รักษา ทรัพยากรของประเทศ
ถือว่าเป็นหลักสูตรการเรียนรู้เรื่องถ้ำ แห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับที่จะ มีการเรียนการสอนในระดับมัธยมและเราจะนำทั้งครูและนักเรียนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะสร้าง มัคคุเทศก์น้อยซึ่งเป็นระดับเยาวชนระดับนักเรียนเนี่ยมาช่วยเป็นไกด์นำนักท่องเที่ยว
เด็กๆนะคะ เมื่อตอนแรกนะเขาก็ตื่นเต้นบอกว่าวันนี้จะพาลงไปแหล่งเรียนรู้ถ้ำหลวงนะเขาว่าเขาก็จะมีคำถามไปทำไม แต่ก่อนทำไมไม่เคยได้ไป เราจะได้เข้าถ้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเด็กๆได้ลงไปปุ๊บเจอ วิทยากรหน่วยงานกรมทรัพยากรธรณีเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยค่ะให้ความรู้พาเด็กได้สัมผัสของจริง ได้ไปสัมผัส หินงอกหินย้อยในถ้ำเนี่ยเจอสภาพ บรรยากาศการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้จริงๆเนี่ยค่ะเด็กก็มีความตื่นเต้น
ได้พบกับ พี่ๆทีมงานหลายๆคนแล้วก็ แบ่งกลุ่มไป ในที่ต่างๆได้เรียนรู้กับ การวัด เพดานถ้ำสอนให้เกี่ยวกับการ อยู่ในถ้ำหรือแบบ ดูว่าตรงไหนปลอดภัยตรงไหนอันตรายอย่างเงี้ยครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของหินครับ แล้วก็การวัดอุณหภูมิน้ำครับ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับพวกหินงอกหินย้อยเสาหินครับ แล้วก็หินย้อนแสงครับ
ปลายทางที่มองเห็นแล้วก็คาดหวังนะคะว่าสุดท้ายแล้วก็คือเขามีความรักและห่วงแหนในทรัพยากรธรรมชาติที่เขามีอยู่ ถ้าเมื่อไหร่เขารู้สึกรัก เขาก็จะอนุรักษ์ดูแล นะคะให้มันยั่งยืนต่อไปได้นะคะห่วงแหนในที่นี้คือเขาก็จะรู้สึกว่าความเป็นเจ้าของอะค่ะเขาก็จะไม่อยากสูญเสีย อยากจะให้มันดีๆขึ้นไป นั่นหมายความว่าทรัพยากรเหล่านี้มันก็จะอยู่กับตัวเขาไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ